ปีใหม่ สามพันหนึ่งร้อย
เออสามพันหนึ่งร้อย sub แล้วนะ
เราลงคลิปเยอะมาก
ผ้าขามันล้มใช่ไหมแต่ว่าให้เพื่อน
มึงเลิกตลกได้แล้ว
ๆสวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang วันนี้เป็นวัน
ปีใหม่ มาแต่เราถ่ายก่อนแต่ลง
อ่า
อ่า
ปีใหม่ไป <laughs> วันนี้ก็ถือโอกาสวันปีใหม่นะเออสำหรับช่องเราก็มีกิจกรรมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้อง
<laughs> เออ
มาครับ
อวยพรให้เพื่อนๆหน่อยดีกว่าก่อนเริ่มรายการเราเอ
โอ้โหเอาเอาเอาแต่
อวย
อ
แรกเลยเหรอขอให้เพื่อนๆใหญ่และยาวครับ
หมายถึงอะไร
หน้าที่การงานให้มันใหญ่ขึ้นไง
และยาวคือ
อ่า
ชีวิตคืออยู่ได้ยาว
มึงโตมาจากพระรามเก้าคาเฟ่มา <laughs> ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่กำลังจะผ่านไปแล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นเรื่องมีแต่เรื่องสนุกนะของทุกคน
ๆใช่
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงฮะรวยๆนะรวยแล้วก็อย่าลืมกิงกลางมาจ้างงานเราด้วยนะจ๊ะ
อ่าใช่ อ่า
ขอให้ทุกคนแบบมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยหน้าที่การงานดีขึ้น
อืม
เช่นเดียวกับช่องเราที่มันจะโตขึ้นไปเรื่อย
เออ
โอ้ยไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้บาว่ะปีนี้เขาบาว่ะ
เออ เออเผื่อเพื่อนๆไม่รู้ตอนนี้พวกเราสามพัน sub แล้วนะครับ
สามพันหนึ่งร้อย sub
เออสามพันหนึ่งร้อย sub แล้วนะ
เออก็ขอบคุณทุกๆคนนะที่ให้การแบบต้อนรับเรานะ
ๆใช่
ใช่
เออแล้วก็ให้การแบบเหมือน
สนับสนุน
support
สนับสนุนเรา support เราอะไม่คิดว่าจะเดินทางมาถึง
จุดนี้
จุดนี้
เออนะก็อยากให้มันโตๆขึ้นไปอีก
โตขึ้นไปเรื่อยโตขึ้นไปเรื่อย
อยากให้เพื่อนๆรักเราฝากตัวกับผู้ใหญ่ทุกท่าน
เราฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
เออ
ใช่รู้เลยครับ
จ้างงานเราได้ต่อเรื่อย
ใช่มาฝาก Hobby Gang ด้วยนะครับนะ
ครับ อีเมลอยู่ด้านล่างฮะจ้างได้ทุกอย่างครับ
นะครับ ขอขอฝากผู้ใหญ่
พรก่อน
ๆใช่
ที่สนับสนุนเราตลอดทั้งปีมาเหมือนกันเราก็ขอบคุณมากๆที่แบบ
ใช่ ใช่ ใช่แม่ที่เอ็นดูเรา
ที่เอ็นดูพวกเราอ่ะฝากตัวกับเพื่อนๆด้วยที่แบบ
ใช่ ใช่
อ่า
เป็นเพื่อนใหม่ที่เพิ่งกด
ครับผม
อ่า
อ่าเพิ่งอาจจะเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ก็ไม่เป็นไร
subscribe เราเออ
อ่
เดี๋ยวย้อน
อ่า
า
ดูคลิปเก่าๆเราและคลิปใหม่ๆที่มันจะตามมา
อ่า ใช
ใช่ห่รือหรือเข้ามาจากทางไลฟ์ของ
อ่ะ
TikTok ก็ยินดีต้อนรับนะครับอ่า
อ่า อ่า
ครับผม
เนื่องจากวาระโอกาสปีใหม่ปีนี้อ่าก็ใครจะเดินทางไปไหนก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยใครปาตรงปาร์ตี้อย่าเมามากนักแล้ว
อ่า
อ่า
ก็มีสติแล้วก็ปีหน้าปีนี้ก็ทั้งปีขอให้เป็นปีที่ดีของเพื่อนๆทุกคนขอให้แบบมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่ออยู่ดูเราเป็นนานๆอ่า
อืม อ่า
อ่ะเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวเรามีกิจกรรมกันจับฉลากกันภายในทีมงานแต่ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูว่าใครจะได้ของใครเนี่ยเรา
อ่า
อ่า
มาพูดถึงว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเราเป็นยังไงบ้าง
อ่
อ่า
อ่า
เอา
ปีนี้ของช่องอ่ะก็เราก็ตั้งใจทำทำคอนเทนต์เราลงคลิปเยอะมากเราก็หวังว่าให้เพื่อนๆชอบแล้วก็สนุกไปกับเราทำให้มันสม่ำเสมอที่สุด
า
ให้เพื่อนๆได้เจอเราบ่อยที่สุด
อ่าเพื่อนๆเจอบ่อยที่สุดบางอย่างเราก็ยังรู้สึกว่าเรายังทำได้มากกว่านี้อีกปีหน้าเออ
อืม
เราก็ plan กันไว้ว่าเราจะทำให้มันแบบ
เราจะแบบ ใช่ทำคอนเทนต์ที่มันสนุกยิ่งขึ้นแล้วก็คอนเทนต์ที่มันใหญ่ยิ่งขึ้นเออ
อ่า ใช่
อืม
อาจจะไม่ได้เป็นคอนเทนต์เล็กๆเดินดูเมกาอย่างเดียวแล้วอาจจะมีออกจากถ้ำเออ
เรียกว่า เรียกได้ว่าเราติดตามชมเลยมันจะหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
อ่า ก็ปีที่ผ่านมาผมก็เหนื่อยนะก็ไปเจออุปสรรคบ้างแต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคจากข้างนอกเสือกเป็นอุปสรรคจากข้างใน เออปีหน้าเนี่ยเราก็หวังว่าแบบพวกมึงคงจะ <laughs> พวกมึงคงจะดีขึ้ ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์มันใหญ่ขึ้นคราวนี้มันจะมันต้องมีการใช้
ใช่
energy กันเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นอะเรื่องระเบียบวินัย
ใช่ ต้องมี
ต้องมี
ผมแอบมีคนเห็นมีคนมาเมนว่าแบบพี่ครับไปนี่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 ต่างจังหวัดได้ไหมไม่รู้นะอาจจะเกิดขึ้นนะอาจจะเกิดขึ้นนะ
อ่าก็ฝากน้องๆทุกคนในทีมว่าให้ตั้งใจสร้างความสุขให้เพื่อนๆได้ดูช่องเรากูก็ต้องพูดนี่ก็มันเรื่องจริงนี่มันเป็นสิ่งที่มัน
นี่วันนี้คุณมาหล่อนะเนี่ย
จะให้พูดแบบมึงก็ไม่ได้
เออ
เออ
ถ้าเราจะทำช่องแบบเพื่อที่มีความสุขกับตัวเองเราก็ทำเองดูเองดีกว่า
อืมจริง
แต่ทีนี้เราอยากให้เพื่อนๆมีความสุข
เราคืออยากเอาสิ่งที่เราชอบมามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดู
ใช่แล้วอยากให้เพื่อนๆมีความสุขไปกับเราด้วย
ใช่ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจแล้วไม่ใช่ดูแค่ไม่เครียดอย่างเดียวเราอยากให้
ต้องครับ
อืม
ให้มีความรู้หรือได้รับสิ่งดีๆกลับ
มีความรู้มีสาระ
อ่
ไป
ใช่เพราะฉะนั้นต้องเป็นต้นแบบให้กับน้องๆต้องเป็นแบบแบบอย่างที่ดีให้
าใช่
อ่า
กับสังคมผมก็อยากเห็นทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้พัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมอะไรที่ไม่ดีตัดไป
บี ใช่ อ่า
อ่ะเอิร์ธประตูอยู่ข้างหลัง
อะไรที่ไม่ดี
ปีหน้าเดี๋ยวผมสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองขึ้นครับอย่างที่พี่เฮงบอกแน่นอนเราจะ level up ไปด้วยกัน
อ่า อ่า
จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะฮะ
ผมเป็นคนนิสัยที่แบบว่าชอบมีความเขินอายหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็ผมเป็นคน ผมว่าไม่ก็คือนั่นแหละก็คือผมอ่ะคิดว่าตัวเองก็ยังแบบยังไม่ค่อยแสดงออกได้อย่างเต็มที่ที่หน้ากล้องเท่าไหร่ ผมก็เลยพยายามตั้งใจว่าเดี๋ยวปีหน้าผมก็จะปรับบุคลิกตัวเองด้วยทำอะไรให้มันดูดีขึ้นด้วย
อืม
เพื่อที่เวลาอยู่หน้ากล้องอ่ะจะได้เป็นบุคลิกภาพที่ดี คือสำหรับผมผมมองว่าทุกคนมันก็ทำงานกันเต็มที่แหละ แต่ด้วยอาจจะขาดเรื่องวินัยหรือบางเรื่องที่ขาดตกบกพร่องไปตัดสินใจจะทำด้วยกันแล้วอ่ะเราก็อยากให้เดินไปด้วยกันพร้อมๆกัน
อืม
และอย่าให้มันมีการแบบดึงใครให้ต้องสะดุดล้มหรือให้ใครมีปัญหา
อืม
มันเหมือนเราขามันผูกกันอยู่เราก็ล้ม
ถ้าถ้าถ้าเกิดคุณล้มคนข้างๆมันก็จะสะดุดไปด้วย
ข้างก็ล้มใช่
วิธีแก้นะครับเมื่อกี้ขอสร้างนิดนึงผ้าขามันล้มใช่ไหมแต่ว่า
อ่า
มึงเลิกตลกได้แล้วเอาให้เอิญพูด
ให้เพื่อนๆไม่ได้ตลก
จริงๆเป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้ง่ายนะเราบอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้ง่ายทุกอย่างมันต้องเตรียมตัวตั้งแต่แรกเลยศูนย์เลยหาข้อมูลเตรียมหาข้อมูลเสร็จปุ๊บไปหน้างานทำไงหนึ่งสองสามสี่ห้ามันมีวิธีของมันแต่เรื่องเรื่องวินัยต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยให้เพื่อนๆได้เห็นคอนเทนต์ที่เป็นคุณภาพแบบนี้จากเราเรื่อยๆเนาะจะ level up ไปเรื่อยตามพี่ๆเขาสำหรับผมก็ปีนี้ recap ก็คือผมอยากเรียกว่าอะไรหน้ากล้องอาจจะต้องแข็งแรงกว่านี้
ด้วยความที่เราทำยูทูบเบอร์เราต้องทำคอนเทนต์ทำอะไรใช่ไหมซึ่งหลังกล้องในชีวิตจริงผมแม่งโคตรคอนเทนต์อยู่นะปัญหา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 คืออะไรปัญหาเราไม่ค่อยได้ใส่ใจ
ปัญหา
detail รอบข้างเท่าไหร่หลายๆครั้งก็ทำให้เกิดความฉุกละหุกในการทำงานปีนี้ก็ส่วนมากที่พลาดไปของผมก็น่าจะเป็นเรื่องการวางตัวมากกว่าเพราะว่าบางทีก็อาจจะทะลึ่งตึงตังอะไรกับผู้ใหญ่หลายๆท่านไปหรือว่าอะไรก็ขออภัยไว้แล้วที่ดีด้วยครับปีหน้าก็พยายามให้มันน้อยลง ครับ
เออและอีกอย่างหนึ่งปีหน้าเราจะมี
อะไร
merch
อ่ามา
อ๋อเอ้ยลืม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำแบบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงโพสต์หน้าแฟนเพจของเราก็กิจกรรมของเราปีนี้ก็ก็มาจับฉลากเล่นกันนิดหน่อยนะ
ใช่
ปีที่แล้วผู้ได้รับรางวัลใหญ่รู้สึกไงบ้างครับ
สุดยอดมากๆครับ สุดยอดตอนตอนได้รางวัลเนี่ยคือน้ำน้ำน้ำตาปริ่มเลยนะ
ดีใจเหรอครับพี่
ใช่ แต่พอเปิดกล่องว่างปุ๊บน้ำตาไหลเลย
เออ
อ๋อดีใจยิ่ง
เออ
ก็
กว่าเดิม
มันมัน
เศร้า
<laughs>
ใจ
นี่คือรางวัลใหญ่นะ
อ่ารางวัลใหญ่ห่อสีน้ำเงินในเนี้ยมูลค่าเนี่ยในเนี้ยเยอะมาก
ทำไมรางวัลใหญ่มันเล็กจังอะพี่ เยอะมากใช่ไหม
แล้วก็มีหลายอย่าง
เราจะมาเริ่มกันเลย
อ่ามา
มาส่งแก้วมา
ใครจับก่อนใครจับก่อน
ผมได้ออกไอ
โอ้ออกน้อยออก
ออก ชึบมา
อ่ะไอ้ฝ้าย
เออพี่ฝ้าย
สามไง
อ่าเรียบร้อย
กูคนสุดท้าย
ไอ้ ได้อะ เบอร์หกอ่ะ
เบอร์หกของผม สามว่ะ
ก้อยกี้
เบอร์สี่
เบอร์สี่ไม่เม้ง
อ่า
เอาอีกแล้วเบอร์
อืม
อ่าอ่า
หนึ่งอะ
คุณเม้งเปิดได้ของใครอ่ะ
ไอเอิร์ธไอเอิร์ธ
พี่บอกว่าจะให้อิโต้จุจิผมใช่ไหม
เออ
เออผมซื้ออิโต้จุจิให้พี่อ่ะ
เออ
โอ้ยเหี้ยลูกนี้กูอยากจับได้ของมึงอะ
เอ้ ยเฮ้ยคุ้มนะเนี่ยเนี่ย
คุ้มคุ้ม
เออตัวตัวใหญ่เนี่ย
ผมไม่ได้มีชิ้นเดียวผมมีอันนี้
เออให้
เอ้ย
ผมมีอันนี้ให้ด้วยให้พี่ด้วย
สองชิ้นด้วยเหรอ เฮ้ยกาจะปองจากญี่ปุ่นว่ะเออ
เอ ออันนี้เป็นโปเกมอนตัวนอนหลับน่ารักดี
เออได้สองชิ้นว่ะเอ้ยคุ้มคุ้มคุ้มว่ะเอ้ยโอเคแล้วโอเคแล้วโอเค
นะ ผมผม
แลกแลกกันไหม
แล้วโอเคแล้วไม่แลก
มูล นี่มูลค่าตรงนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะของผมผมได้ของพี่กี้
เออไงเลย
ซันไลท์และสกอตไบ
ไอ้มีคัตเตอร์คัตเตอร์อยู่ตรงนั้นอะ
เฮ้ยโอ้
มึงแหกดิเร็วๆ
อะไรวะ
เจ้าหนูอะตอม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปีนี้เขาพัฒนาแล้ว
กี่ให้มาเนี่ยอันนี้เป็นผ้าพันคอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตัวหน้ากล่อง
ตัวตัวไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรตัว
เออ
winter
เอ้ยครอบตีมาดีเลย
อ้าวก็ตรงก็ตรงคอนเซ็ปต์พอดีไง
เออครอบตีมาดีเลย
เออ
นี่
อ๋อน่ารักอยู่
เออพวกมนุษย์สิ้นคิดเนี่ยจะหยิบกล่องสุ่มมาจับอีกทีนึง
แหกเลยพี่กี้
เอ อ
ปีที่แล้วอย่างนี้เลยเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยภาพจำยังคงชัดเจน
เออ
ได้กันดั้ม
เฮ้ย
อ่ากัน
ครับผม
เขา
พาคุง
ปีที่แล้วต่อยัง
ของแต่ของคุณตูนยังไม่ได้ต่อเลย
อืม
เออปีที่แล้วเขาได้ดิลันซ่า
ปีที่แล้วกันดั้ม
ไม่เดี๋ยวกูแกะให้ให้ไอ้เจเสียใช่เหรอของ
เออ
เราก็รู้เราก็รู้อยู่แล้วเพื่อนเพื่อนเราเป็นแบบสายสุ่มอ่ะ
สุ่มเหรอ ไอ้เหี้ยของจับฉลากปีที่แล้วที่แม่งได้อ่ะไอ้
ไอพี่ตูน
หุ่นลบแมวอ่ะจีบี
เหี้ยปีที่แล้ว
จำได้ไหมตอนที่จับกับพี่ติ๊ดอ่ะ
เกลืออันเนี้ย
โคตรเหี้ยเลยโอ
เอาของเก่ามา reuse เนี่ย
้
มันต้องหนักๆแล้วอย่างเงี้ยเพราะมันเอาของเก่ามา reuse
เต็มข้อเลยเต็มข้อ
อย่าอย่าไปอย่าปานีว่ามันเป็นพี่
เออ
อย่าแบมือดิอะไร
เดินมาบอก
อืมอืม
ตัววันๆเนี่ยดีดเจ็บทั้งคู่ มึงดูแม่งเล็งดิ
เล็ก
เฮ้ยบวมเลยบวม
แม่งเล็งซ้ำที่เดิมสามรอบอ่ะ
จริงๆเรามีกติกาอยู่ว่าของของขวัญใครอ่ะราคาหรือว่าคุณภาพเกลือสุดเนี่ยเราจะ
ใครลงความเห็นว่ามันอุบาทที่สุดเออจะโดนทำโทษพอเปิดรางวัลมาเป็นเอกฉันท์ทันทีเลย
อ่าใช่ประมาณนั้นเออ เออ เออใช่
เพราะกูจำได้แม่งไปจับได้เอาของเก่ามา reuse ถ้าตูนมันไม่ได้เอาของเก่ามา reuse มันก็โอเคนะชิ้นเนี้
ๆอ่า ใช่
อ่า
ยมันไม่ได้ไม่ได้แย่
อ่า
การทำอย่างเงี้ยครับเอาเอาของเก่ามา reuse เนี่ยมันเอาจริงๆมันไม่ดีนะ
เออไม่ดี
มันมันมัน
ไม่ควรอย่าง
เออมันไม่ดีมัน
มันไม่ควรมันไม่ควร
ไม่ควร
ไม่ควรเพื่อนๆอย่าไปทำในแบบ
เดี๋ยว อย่าไปทำครับ
เออ
ในออฟฟงออฟฟิศอะไรของตัวเองอะ
เออ ไอ้เหี้ยมัน
อ่าโอเคมาถึงรางวัลใหญ่ที่สุดแล้ว
เออ
เอางี้
กติกาคือเดี๋ยวทายเลขที่เจสี่มันเขียนใครอยู่ใกล้เลขนั้นสุดก็ได้ไปอ่านี่เพื่อนๆรู้กันแล้วนะอ่า
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งถึงอะไรนะ
หนึ่งถึงสามสิบ
กูสิบสี่
เจ็ด
เออได้
มูลค่าในกล่องเนี้ยเยอะมากแล้วผมไม่เคยเอารางวัลใหญ่ขนาดเนี้ยมาจับเลยส่งมอบหน่อยส่งมอบหน่อยส่งมอบ
เอาล่ะ
แทมแท
ส่งมอบเนี่ย
มแทมแท
เอ
ม
แทมแทมแท
อ
ไอ้เหี้ยแม่งห่อแบบเดิมเป๊ะเลย
อ่ะคิดว่าเป็นไรคิดว่าเป็นไร
พวงมาลัยแล้วกันเฮียไหว้พวกมึงอะ
ไม่ใช่
ไหว
เออทำงานดีๆหน่อยเลยไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งพูด ไอ้ไอ้
เห็นไหมกล่องแม่งเล็กลงกูบอกแล้ว
เอาล่ะ
กู
แถมหวยให้กูด้วย
ลอตเตอรี่ไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้ลอตเตอรี่
ถ้าแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่งมึงก็สิบสองล้านอะวะ
เอามูลค่าเยอะปะล่ะ
คอนเซ็ปต์ Hobby Gang ปีนี้แม่งคือเรื่องสุ่มเป็นหลักเลยนี่หว่าเออ
ถ้าเลขนี้มันออกนะครับสี่สองแปดสี่หนึ่งสี่เลขนี้ออกรางวัลที่หนึ่งกูขอ
สี่หนึ่ง
สามสิบเปอร์เซ็นต์
คุณดูในนี้ก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า
เออ
แก้ว
นั่นแก้วจริงด้วย
เออที่กูบอกไอ้แก้วช็อตอะ
เอออะไรวะบอลลูนหัวคนน่ะ
เออถ้าได้รางวัลที่หนึ่งนะผมเอา
เนี่ย
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขอให้โชคดีน้องเลย
เลยเอิร์ธที่ผ่านมา กูเอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
เอิร์ธ
พอ
เอิร์ธกูขอห้าแสนพอ
รางวัลใหญ่คือมอบโชคปีใหม่ให้
ส่วนโชคดีหรือโชคร้าย
แต่ว่า
อยู่ที่มือ
ปีนี้เป็นปีที่สนุกมากๆอีกปีหนึ่งของพวกเรา
เออ ยังน้อยๆอยู่แต่ว่ามันก็โอเคนะเออเออก็ปีหน้าอาจจะมีน้องๆอะไรเข้ามาเพิ่มใครอยากเป็นพิธีกรหรือว่าอยากอ่าลุยภาคสนามกับเราก็ต
เรา
ติดต่อิมา
ดต่อได้นะเออเดี๋ยว
ติดต่อมาติดต่อมา
พี่ครับผมอยากไปออกอยากไปเล่นของของทางนี้ด้วย
จะให้ อ่าอะไรก็ติดต่อได้หรืออะไรเงี้ยแบบเออ
ถ้าสมมุติว่าเรามีเทปไปแบบต่างจังหวัดอยากเป็นไกด์ให้เราก็ได้นะเออเออ
อ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เออเดี๋ยวจะให้พี่กี้เขาพิจารณาสุดท้ายนี้ก็ปีใหม่ก็จบแล้วเอ้ยเอาไอ้นั่นมาหน่อยดิไอ้พัวพัวก็ปีนี้ปีใหม่ก็อวยพรขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับสุดๆไป เลย
Happy New Year
Happy New Year
Happy New Year
ทำไรกูเนี่ย
เจอกันปีหน้าครับ
เจอกันปีหน้าครับขอบคุณที่ติดตามพวกเราสนับสนุน
เจอกันปีหน้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พวกเราครับเจอกันครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือ
เจอกันปีใหม่ครับ แก๊งเดียวพวกเรา
ของพวกเราคือ
Hobby Gang คัดดูดฝุ่นด้วยเหี้ย